ครับ ต่อไปก็เป็นการอธิบายการใช้งานตู้ควบคุม ผลิตภัณฑ์ Cooper นะครับ รุ่น XFD นะครับ กรณีที่ อุปกรณ์ตู้ recloser ผลิตภัณฑ์นี้นะครับ สามารถใช้ SCADA ได้นะครับ ก็คือสังเกตได้จากปุ่ม local remote นะครับ จะต้องไม่มีไฟติดนะครับผม แต่ว่าในกรณีที่เราเข้าปฏิบัติหน้าตู้นะครับ อย่างเช่น เราต้องการทดลองจ่ายครับ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ตู้ควบคุมอยู่ที่สถานะรีโมทนะครับ เราก็จะไม่สามารถกดตู้ควบคุมได้นะครับ ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามครับ จะต้องเปลี่ยนโหมดจาก รีโมทมาเป็น local ก่อนนะครับ โดยกดไปที่ ปุ่มนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กด enter นะครับ ไฟตัวนี้ติดแสดงว่าเป็นโหมดที่ ให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถทำงานหน้าตู้ได้นะครับ ถ้าเกิดทดลองจ่ายจะต้อง off auto reclose นะครับ โดยกดไปที่ auto reclose หนึ่งครั้งนะครับ เขาก็จะบอกว่าให้ confirm ว่าคุณต้องการที่จะ off auto reclose หรือเปล่าก็กด enter เข้าไปนะครับ ก็ไฟก็จะหายครับ ซึ่งสถานะตอนนี้ก็คืออยู่ในโหมด local นะครับ แล้วก็ off auto reclose off auto reclose นะครับ ถ้าเกิดทำการทดลองจ่ายก็สามารถที่จะ กดโค้ดได้เลยนะครับผม แล้วก็เขาก็จะถามอีกว่าคุณต้องการโค้ดหรือเปล่าแล้วก็กด enter นะครับ ส่วนถ้าต้องการ ทริปอุปกรณ์นะครับ ซึ่งโหมดของเราอยู่ในโหมด local อยู่แล้วนะครับ ก็คือโหมดใช้งานหน้าตู้อยู่แล้ว เราก็สามารถที่กดทริป แล้วก็กดยืนยันว่าเราต้องการทริปกด enter อีกครั้ง อุปกรณ์เราก็สามารถ operate อุปกรณ์ได้ปกตินะครับ ส่วนการใช้งานตู้ควบคุม XFD ก็มีประมาณเท่านี้ครับผม